วัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดไก่อบผงบาร์บีคิว กินกับมันฝรั่งกับสลัดนะจ๊ะ ไก่อบก็สิมีขาไก่เนาะจ้ะ ประมาณสี่ร้อยกรัมเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิหั่นทางในเนาะจ้ะ แหล่ทางในเอามีดเนาะจ้ะควักทางในออกให้มันขาดออกจากกันจักหน่อยเนาะจ้ะเพื่อว่าเวลาเราอบมันสิได้สุกง่ายเนาะจ้ะไก่สี่ร้อยกรัมเนาะจ้ะแล้วมันฝรั่งพิมพ์ใส่สองหัวใหญ่เนาะจ้ะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เนาะจ้ะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เนาะจ้ะหรือหั่นบางกว่านี้ก็ได้จ้ะแล้วพิมพ์ก็สิมีเนยประมาณสามช้อนโต๊ะจ้ะแล้วก็ผงกระเทียมเนาะจ้ะพิมพ์สิใส่อยู่ประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะจ้ะอันนี้อันนี้ส่วนนี้คือส่วนที่หนึ่งเนาะจ้ะแล้วก็พิมพ์สิมีนมเนาะจ้ะนมสองร้อยมิลลิลิตรนะจ๊ะอันนี้ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองพิมพ์สิมีไก่สี่ร้อยกรัมเนาะจ้ะแล้วก็น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะเนาะจ้ะแล้วก็ผงบาร์บีคิวเนาะจ้ะหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะแล้วก็สิมีพริกไทยเนาะจ้ะพิมพ์สิใส่ครึ่งช้อนชาเนาะจ้ะเฮามาลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้ะก่อนอื่นพิมพ์สิเอามันฝรั่งนะจ๊ะมาเรียงจ้ะมาเรียงลงไปในถ้วยที่เราเตรียมสิไปอบนะจ๊ะตอนนี้พิมพ์ตั้งเตาอบไว้ที่ความร้อนร้อยเก้าสิบองศานะจ๊ะพอเราเรียงมันฝรั่งเสร็จแล้วนะจ๊ะพิมพ์ก็สิเอาผงกระเทียมนะจ๊ะโรยลงไปเนาะจ้ะหนึ่งช้อนชาหรือครึ่งช้อนชานะจ๊ะแล้วก็สิเอาเนยนะจ๊ะโรยลงไปเนาะจ๊ะหลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอานมเนาะจ้ะโรยลงไปจ้ะพอพิมพ์เฮ็ดมันฝรั่งกับนมกับเนยเสร็จแล้วเนาะจ้ะพิมพ์สิไปเข้าเตาอบเลยจ้ะหลังจากนั้นเราก็สิเอาผงบาร์บีคิวเนาะจ้ะใส่ในไก่ที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะนวดจ้ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอาน้ำมันพืชเนาะจ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะ น้ำมันพืชพิมพ์ใส่เพื่อว่า เวลาเราอบไก่มันสิบ่แห้งเกินไปเนาะจ้ะมันสิได้แบบมีชุ่มชื้นแหน่จักหน่อยจ้ะ แล้วก็พิมพ์ก็สิใส่พริกไทยเนาะจ้ะ ประมาณ ประมาณนี้จ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอาไก่ ใส่ในถ้วยเนาะจ้ะ วางแบบนี้เนาะจ้ะ พิมพ์สิพักไว้จักห้านาทีเนาะจ้ะแล้วก็สิเอาไปอบ พออบได้จักยี่สิบนาทีเนาะจ้ะพิมพ์สิเอาน้ำใส่จักประมาณร้อยกรัมเนาะจ้ะเดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งกันอีกทีจ้ะ หลังจากไก่ครบห้านาทีแล้วเนาะจ้ะพิมพ์พักไว้เนาะจ้ะพิมพ์สิเอาไปเข้าเตาเตาอบ พิมพ์สิใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีเนาะจ้ะ แล้วพิมพ์ก็ตอนนี้พิมพ์อบมันฝรั่งอยู่ในเตาเดียวกันเนาะจ้ะพิมพ์สินับ ตั้งแต่ตอนที่เอาไก่นี่เข้าไปเนาะจ้ะพิมพ์สิ ตั้งเวลาไว้สี่สิบนาทีเนาะจ้ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนมันสุกจ้ะเพราะว่าพิมพ์สิอบไปยี่สิบนาทีแล้วพิมพ์ก็สิใส่น้ำเปล่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนาะจ้ะแล้วพิมพ์สิอบให้ไก่สุกเนาะจ้ะกลับมาเบิ่งตอนไก่สุกจ้ะ หลังจากที่เราอบไก่เสร็จแล้วเนาะจ้ะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะอันนี้คือมันฝรั่งอันนี้คือสลัดเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิ จัดสลัดเนาะจ้ะใส่จานเลยจ้ะ ไก่ที่เรามีเนาะจ้ะ ก็สิมีน้ำอยู่เด้อจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอามันเนาะจ้ะวางใส่จ้ะยังร้อนอยู่จ้ะ พิมพ์ก็สิเอาน้ำนะจ๊ะราดลงไก่เนาะจ้ะเพื่อว่าบ่ให้มันแห้งจนเกินไปเนาะจ้ะแค่นี้เราก็ได้แล้วเนาะจ้ะอกไก่เอ้ยไก่อบจ้ะไก่อบผงบาร์บีคิวเนาะจ้ะเว้าผิดเนาะจ้ะเดี๋ยวพิมพ์สิซิมให้เบิ่งจ้ะต้องวางตรงนี้เนาะจ้ะแซ่บจ้ะพี่น้อง อันไก่พิมพ์บ่ได้ใส่หยังเท่าใดเด้อจ้ะพิมพ์ใส่แต่ผงบาร์บีคิวที่เขามีอยู่นำท้องตลาดเนาะจ้ะแล้วพิมพ์ก็ใส่น้ำมันพืชเนาะจ้ะคลุกเคล้าเข้ากัน แล้วก็พริกไทยหน่อยเดียวจ้ะแซ่บพอดีรสชาติเนาะจ้ะมาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งจ้ะถ้าถูกใจลองไปเฮ็ดตามเด้อจ้าขอบคุณจ้าสำหรับการรับชมสวัสดีจ้า